สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับอีเวนต์สงครามนะครับของภาค FilmRed นะครับอุตานะครับได้มาเลยครับ อีเวนต์นะครับให้คุณลงเพื่อเก็บของก็จะเป็นแต้มเนาะก็จะมีการแข่งขันกันระหว่างคนในเซิร์ฟเวอร์คนข้ามเซิร์ฟเวอร์กิลในเซิร์ฟเวอร์กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ และก็จะมีของรางวัลส่วนตัวเนาะซึ่งคุณต้องทำให้ได้ 30,000 แต้มนะครับ สูงสุดของรางวัลส่วนตัวนะ 30,000 แต้มนะครับภายใน 2 วันนี้อีเวนต์นี้จบวันที่ 5 มั้งอีก 2 วันนะ ก็จบนะครับอีเวนต์อยู่โคตรไวอยู่โคตรน้อย เก็บแต้มสูงสุดก็คือ 30,000 แต้มนะครับ ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ไหวจริงๆ แนะนำให้คุณลงแบบง่ายก็ได้ลงเล่นนะครับให้ครบ 30 รอบคือเล่นแบบง่ายก็เลยนะ เล่นให้ครบ 30 รอบเพื่อจะได้เป็นไอ้เจ้า ตัวของอีเวนต์อุตาคุณมากิโนะและก็ลูฟี่ตอนเด็กเนาะ ก็คือว่าผู้เล่นเก่าเล่นไหวก็เล่นให้ครบ 30,000 ไปเลยผู้เล่นใหม่ไม่ไหวก็ลงแบบง่ายให้ครบ 30 รอบก็พอนะครับแนะนำประมาณเนาะ ซึ่งทีมวันนี้ครับก็จะมี2ทีมแล้วก็จะเป็นทีมแบบว่าโคตรอวยกับทีมที่แบบว่าไม่อวยเลยคือด่านมันโคตรยากเลยอะ <laughs> อยากจะร้องไห้นั่งคิดทีมมาโคตรหลายชั่วโมงเลยนะ ขอเริ่มกันจากทีมที่ไม่อวยครับคือไม่อวยเลยอะ <laughs> ทีมนี่คือแบบไร้ตัวคูณแต้มเลยนะคือแบบว่าเน้นผ่านอย่างเดียวนะครับ คือด่านมันโคตรยากเลยนะถ้าหากจะคิดเอาทีมที่ไม่ใช่มีตัวละครใหม่เลยไม่มีตัวใหม่เลยนะ ก็จะเป็นทีมที่ไม่อวยประมาณนี้ ทีมโคตรไม่อวยครับกัปตันก็คือจะเป็นนิกะนะครับนิกะ6ดาวธรรมดา คือเน้นผ่านนะแต่แทบไม่มีนะ นิกะนะครับ support เนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้คือผมเอามาไว้เผื่อแบบว่า cooldown ไม่ตายมันจะไม่ทันเนาะก็เลยเอาไว้เผื่อไว้เฉยนะครับจริงๆคือไม่ใส่ ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นล็อกสตาร์ครับล็อกสตาร์5ดาวเก่าๆนะครับ หนูยามาโตะนะครับ5ดาวของตัวฟรีนะ ยามาโตะครับแล้วก็โซโลครับโซโล5ดาวของ Treasure Map นะครับ ตัวฟรี แล้วก็เป็นซันจิครับซันจิ5ดาวของกาชาทั่วไปนะครับ เพื่อนครับสำคัญก็จะเป็นลูฟี่ เกียร์ 4.5 นะครับตัวใหม่เนาะประมาณนะครับที่แบบว่าไม่อวยเลยแต่ผ่านได้แน่นอนนะ มาลุยกันเลยครับซึ่งทีมนี้มันต้องดอง turn นะ ดอง turn นะครับมันจะโคตรเสียเวลาเลยแต่โอเคมันผ่านได้แหละ คือมันเป็นทีมที่ผมคิดโดยมีเงื่อนไขที่ว่า จะไม่ใช้ตัวใหม่เลยสักตัวหนึ่งมันเลยออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> คือเป็นทีมที่เรียกว่าเป็นทีมที่ทรมานตัวเองนั่นแหละ แต่ก็จะทำทีมที่มีแต่ตัวอวยก็เดี๋ยว คนดูจะว่าเอาเนาะว่าไอพี่เคแม่งมีตัวใหม่แม่งไม่เล่นตัวเก่าเลย <laughs> ผมเชื่อแหละถ้าหากผมลงแค่ทีมตัวอวยนะต้องมีบ่นแน่ๆเลยผมเลยโอเคทีมนี้แล้วกันเนาะ เป็นทีมที่ ไม่มีตัวใหม่เลย แล้วก็ ไม่คูณแต้มเลย ตัวคูณแต้มอ่ะมีแค่เป็นลูฟี่เกียร์ 4.5 นะตัวเดียว เพราะนั้นคือมันไม่คูณแต้มอ่ะแต่มันผ่านได้เนาะก็เป็นเน้นผ่านแล้วกันเนาะ ก็มาตีกันเลยครบแล้วลอง turn ครบนะครับ ครบใช่ไหม อีก turn นี้กันได้ผมก็จำไม่ได้อะ โอเคครบเนาะ มาลุยกัน กลุ่ม1กลุ่ม2ดอง turn ได้เนาะกลุ่ม2ตีผ่านไปเลยครับไม้ตายเต็มแล้ว เงื่อนไขกับตาลของลูฟี่เกียร์ 4.5 ก็คืออ่ะก่อน กลุ่ม3เจอกับบูเล่นะครับ สุ่มเพิ่มเวลาของไม้ตาย กับตันเราหรือเพื่อนเรา ขึ้นไป5 turn และตัวไหนที่โดนการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายตัวนั้นจะโดนมึนหัวนะครับ แต่กัปตันของนิกะมันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายได้การโซ่ได้กัปตันของเพื่อนก็การช็อตได้เนาะ แล้วก็การล้างมึนหัวก็คือต้องลดเลือดทีมเราเอง ซันจิไม่ตาย ลดเลือดทีมเราลงไปครับมึนหัวก็หายไปเนาะแล้วก็ตีบเลยครับ เงื่อนไขกัปตันของเพื่อนเนี่ยไอ้เจ้า 4.5 เนี่ย ถ้าหากเป็นตัวละครสายกล้ามหรือหมัดกดไม้ตายไม้ตายของมันน่ะก็จะไวขึ้นนะครับ กลุ่ม4กลุ่ม4จะสุ่มออกนะกลุ่ม4นั้นจะเจอกับไอ้เจ้าโอเว่นซึ่งจะเป็นสีม่วงหรือสีเขียว ถ้าหากเจอสีม่วงจะเจอช็อต5 turn ทั้งหมดแล้วก็เกราะผ่าครึ่ง6 turn ถ้าหากเจอสีเขียวจะเจอกับเกราะลุง5 turn แทนนะครับ แล้วก็เจอใบกัปตันนะ5 turn นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็น ไม้ตายของ ลูฟี่เพื่อนก่อนนะครับ เปลี่ยนแก้ว buff ไปก่อนแล้วก็ใช้ยามาโตะครับล้างใบออกไปครับ แล้วก็นิกะกดลากลงครับ นิกะกดลากลงก็สามารถตีทะลุเกราะได้เนาะ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ เน้นย้ำ กัปตันของเพื่อน ถ้าหากลูกเรือเป็นสายของหมัดหรือกล้ามนะครับไม้ตายก็จะไวขึ้นทุกครั้งที่ลูกเรือกดไม้ตายของสายหมัดหรือกล้ามนะ เจอช็อตเจอโซ่เจอใบนะครับ ทำ damage มาเลือดเหลือประมาณ 10% แล้วก็มีเกราะอาสีฟ้า1 turn เกราะ barrier 2 turn นะครับแก้วของ TND นะครับ R 2 อันนะ2 turn นะครับ ใช้เป็นล็อกสตาร์ก่อนครับ ล้างใบล็อกแก้วนะครับ แล้วก็โซโลเนี่ยเอามาเพื่อ กดไม้ตาย2ครั้ง ยิ่งกดไม้ตายของลูฟี่ก็จะยิ่งไวขึ้นนะเห็นไหม ใกล้เต็มแล้วแล้วก็ซันจิซ้ำครับ แล้วก็ไม้ตายเต็ม max ครับแล้วก็เป็นนิกะก่อนนะครับ นิกะเปลี่ยนแก้ว buff เอฟเฟกต์แก้วครับ ล้างของกรอดฟ้าออกไป แล้วก็เป็นลูฟี่เพื่อนครับก็สามารถ buff โจมตีได้แล้วก็เปลี่ยนแก้วเป็น TND นะ ลากลงหน่อยครับ เพิ่มความแรงของแก้ว TND นะครับแล้วก็โจมตีไปเลยครับ บอสตายไปเกิดใหม่มาครับ เกิดใหม่เนี่ยมันจะมีการล็อกไม้ตายนะ จำกัดไม้ตาย2 turn แต่อาบีหลักของลูฟี่เพื่อน มันกันการจำกัดไม้ตายก็เลยไม่โดนจำกัดไม้ตายนะแต่ก็จะเจอกับเจ้าจำกัดการตีคุณสามารถตีได้แค่4ตัวแล้วก็มีเกราะผ่าครึ่งนะครับ เกราะผ่าครึ่งเนี่ยตีทะลุอยู่แล้วเนาะตีไปเลยครับตีได้แค่4ตัวนะ ประมาณนี้ครับทีมที่โคตรไม่อวยครับ ทีมที่2ครับทีมแบบโคตรอวยนะครับ ก็จะมีเป็นลูฟี่ครับถ้าหากคุณมีลูฟี่คุณหาเพื่อนแชงใหม่ถ้าหากคุณมีแชงใหม่คุณหาเพื่อนลูฟี่เนาะ แล้วก็จะเป็นล็อกสตาร์ครับล็อกสตาร์5ดาวของกาชานะครับ คาตาคุริครับ6ดาวของกาชานะครับ แล้วก็รัมนะครับ5ดาวของกาชา แล้วก็3น้องครับ3น้องเนี่ยผมใส่มาเพื่อเพิ่มแต้มเฉยๆนะไม่ได้กดไม้ตายนะครับ เพื่อนก็จะเป็นแชงนะครับมีแชงหาเพื่อนลูฟี่มีลูฟี่หาเพื่อนแชงนะครับ แล้วก็แชงลูฟี่ล็อกสตาร์ลำไม้ตายต้องอัพเต็ม max นะต้องอัพไม้ตายเต็ม max นะไม่งั้น cooldown ไม่ทันนะครับ ทีมโคตรอวยอ่ะถึงมันจะชื่อว่าโคตรอวยก็เหอะแต่ combo มันยากอยู่นะ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่เข้าใจ skill เนี่ย บอกเลยครับว่าเล่นไม่ถูกแพ้ได้นะ <laughs> ถึงคุณมีตัวครบคุณก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจ skill ของไอ้เจ้าพวกเนี้ย คือ combo มันผมมองว่ามันเป็น combo ที่ค่อนข้างจะไม่เป็นมิตรกับมือใหม่นะคุณต้องเข้าใจ skill มากนะครับ กลุ่ม3บูเล่เนาะ ก็ครั้งนี้เป็นแชงโดนะครับโดนการเพิ่มเวลาของไม้ตายนะครับ แล้วก็เจอมึนหัวนะ แล้วก็เปลี่ยนแก้วนะครับตรงนี้ใช้เป็นคาตาครับ ไม้ตาย1ครั้งครับคาตา แล้วก็ตีไปเลยครับ กลุ่มที่4ครับครั้งนี้เจอกับสีม่วงเหมือนเดิมฮะ ถ้าหากตัวไหนโดนใบกัปตันให้กดลากลงตัวนั้นนะ ครั้งนี้ลูฟี่เจอใบใช่ไหมก็กดลากลงของลูฟี่ครับ ถ้าหากแชงเจอใบก็กดลากลงของแชงนะ ตรงนี้ให้กดเป็น skill ของล็อกสตาร์นะครับ1ครั้ง cooldown เกือบเต็ม max ให้กดไม้ตายของแชงซ้ำไปครับ พอกดไม้ตายแชงไป1ทีปุ๊บไม้ตายของลอสตาร์ก็เต็ม max อีกรอบหนึ่งแล้วให้กดลอสตาร์ซ้ำไปครับ เห็นไหมมันคือ combo กันนะ <laughs> ค่อนข้างจะยากหน่อยนะแล้วก็ตีไปเลยครับ บอสใหญ่ครับ อุตะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเจอช็อตเจอโซ่เจอ ใบนะครับ ก็ใช้เป็นไอ้เจ้ารัมนะครับทำการกดไม้ตาย ล้างอาโซ่แล้วก็ใบไปนะครับ ลำต้องอยู่แถวล่างสุดนะ กดไม้ตายครับ และให้กดไม้ตายของลูฟี่ไปเลยครับ ลูฟี่ แล้วก็เป็นคาตาคู่ครับ ตามด้วยแชง พอกดแชงไปปุ๊บไม้ตายของลอสตาก็เต็ม max อีกรอบเนาะ แล้วก็เก็บไม้ตายของลอสตาเนี่ยเอาไว้ตอนชีวิต2นะครับ ตรงนี้ก็ถ้ากดลงได้ก็กดลากลงไปนะของแชงหรือลูฟี่กดลากลงไปนะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ บอสตายไปเกิดใหม่มาครับ ก็เราเตรียมล็อกตาเอาไว้แล้วเพื่อทำการล้างบล็อกของกรอบผ่าครึ่งนะครับ ล็อกตาก็กดไม่ตายไปครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับเอาเป็นลำเป็นล็อกตา เป็นแชงแล้วก็ลูฟี่ปิดฉากนะครับ ประมาณนะครับอีเวนต์ของสงครามอุตะฟิล์มเลส ก็ทั้งทีมที่โคตรไม่อวยกับทีมที่โคตรอวยประมาณนี้เนาะก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะ ยากนะจากผู้เล่นใหม่เน้นย้ำว่าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่คุณเล่นไม่ไหวนั้น ลงแบตง่ายให้ครบ30รอบก็พอนะเพื่อทำการเก็บละครฟรีอย่างเจ้า อุตาแล้วก็ใช่อุตาลูฟี่เด็กและคุณมากิโดเนาะถ้าหากไม่ไหวลงแบตง่ายครบ30รอบก็พอนะครับก็ถือว่าจบอีเวนต์ได้นะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ